หนักนะเนี่ย Wake Up Skin สเปรย์ล็อกเมคอัพ แต่งหน้าเสร็จเจ๊ใช้สเปรย์ตัวนี้ ล็อกหน้าทั้งวันไม่มันไม่เยิ้ม เด้งตลอดวัน ดุน สดชื่นเข้าตาได้ไม่เป็นอันตราย สามารถสั่งซื้อได้ Line IG Facebook สั่งเลยค่ะ แล้วจะสวยเป๊ะเหมือนเจ๊กี้
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะนี่ กลับมาแล้วนะ มาประจำการที่เดิม วันนี้กลับมาประจำการที่เดิมนะ เดี๋ยวเข้าไปหาทักทายน้องบิ๊กกันนะครับ อะไรนะโอ้ยใครมาเหมาเนี่ย เปิดบิลแรก1,040 บาท เดี๋ยวน้องบิ๊กทอนตังก่อนเขาทักทายน้องบิ๊กนะครับ
งานไปไหน ขอบคุณค่ะ
น้องบิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ไปแล้วตองนวลส่งของ
ขอบคุณค่ะ
ที่หนุ่มนึกว่าจะหยุด สู้เหรอสู้ตายเหรอ
จกกียกร้านก็คือรวม
ได้หมดเลยตัวเอง กล่องใหญ่นะ
เจ็บ
เอาเหรอไม่เหรอ เหรอ ติดตาม ติดตามเปิดไฟหน่อย ติดตาม ติดตามไหม อันไหนว่าขายของพี่เปิ้ล หลอกกันอีกแล้ว มันไม่2 วันแล้วเนี่ย มัน3 วันแล้ว ถ้าไม่ได้สิ้นเดือนหนูก็ไม่มาเหมือนกัน
<laughs> รายจ่ายเยอะ
วันนี้เป็นคอลเซ็นเตอร์นะเนี่ย คนมาถามหาสนามฟุตบอลประมาณ10 กว่าคนได้แล้วมั้ง ได้ไหม ได้
มาทางนี้ดิ
ตรงกลางปลาเนาะราดไปเลยไหมตัวเองหรือแยกน้ำคะ
นี่
รับไปเลย ได้ไหม ได้อยู่
ได้เลยครับแค่นี้ก่อน ได้ไหมตัวเองเปิดได้นะ
มาดูจกกียกร้านนะครับ
เผ็ดกลางกับเผ็ดมากมันใกล้กันนะ
<laughs>
แม่คุณ
ผมมีแมงกะพรุนด้วย
เนี่ยลืมเลย คุณแม่คุณ
วันนี้เหมือนฝนจะตกอีกเลยนะ อากาศยังไงไม่รู้เนี่ย ดูลูกค้าทำท่าจกกีกันใหญ่ <laughs> ท่าจกกี
พี่เดี๋ยวนี่ไง
แล้วเข้ามา
คุณพี่เขาถ่าย
ได้แต่
มะนาวกำลังไป
หมาก็ เป็นอะไร
มาเฝ้าเจ๊กี
ว่าวันนี้มีหลายตัวไหมเนี่ย มันออกนอกรั้วมา
คุณพี่ 20 ลูก
มาหาแม่เหรอ
เบิกตังค์ แบงค์500พี่ยืมไปหน่อยนะเดี๋ยวพี่โอน
เท่าไหร่
ตังค์ละ500
มีไหมมีแต่แบงค์พันหรือเปล่า
มีแบงค์พันไม่มีแบงค์500ไม่มี เสียใจด้วยค่ะ
ของเราป่ะหรือว่าเป็น
ใช่ของตัวเอง สู้ไหมเมื่อคืนอยู่โรงพยาบาลวันนี้ต้องฟื้นไง
เมื่อคืนอยู่โรงพยาบาล วันนี้มาอยู่ร้านยำ
ใช่ สภาพแบบ จะตุยแล้วค่ะนี่ค่ะ ลงแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยไม่อยู่แล้ว เมาหมกแล้ว มอน
ก็เป็นเมนูจกกียกร้าน500นะจุกๆเลยนะครับ
เอาตัวเองราดไปเลยเนาะ ชิมลูก ได้ไหม พี่หนุ่มชิมไหม
ไม่ เพิ่งแปรงฟันมา
เมื่อวานกินเยอะ
ราดไปเลยนะตัวเอง
นะ
ราดเลย พี่จะราดตรงไหน
ราดตรงนี้
โอเค
มาฝั่งนี้ไหม ยังไม่เห็น หนักนะเนี่ย เออ
ตอนนี้ยำอะไรครับ
เอาเท่าที่มีค่ะ
ได้ได้จ้ะ
ไอ้ยำปูม้าไม่มีก็
เผ็ดมากเนาะ
จะ
วันนี้ปูม้าหมดไปแล้ว
พรุ่งนี้เรือขึ้นไงหนู เมื่อเช้าเขาไลน์มาบอกว่าปูม้า ไม่มีพรุ่งนี้เรือขึ้นเดี๋ยวไปเอามาไว้
อ๋อเอาเจ้าเดิมแล้วสดๆใช่ไหม
ใช้ปูม้าสด
ใช้ปูเป็น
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 โปะใส่นี่ต้องทำใจ
หนูเปลี่ยนจากไข่แมงดาเป็นไข่แดงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้อยู่โรงพยาบาลนะ วันนี้มาอยู่ร้านยำ สู้ชีวิตนะครับแต่ชีวิตสู้กลับนะน้องวีทบอก หน้าตาหิดโรยมากเลยนะหนูอะ ฮะ พักผ่อนน้อยหรือเปล่า
ของหนูไม่เอาหัวหอมเลยนะคะ
ได้จ้ะ
โอนจ่ายได้ใช่ไหมคะ
ได้เลย
ใส่พริก ใส่ชูรส ใส่มะเขือเทศ บีบมะนาวลงไป ตามด้วยปลาร้าปลาช้าแตก
ของแม่ราดไปเลยไหม
เมนูในกระป๋องเลยครับ
แยกน้ำเนาะ ม่อนกับสี
นี่ไงมันเหลือนไม่มีแรงเลยน้องบีทวันเนี้ย ฮะ <laughs> นี่เป็นยำแซลมอนนะครับ ม่อนจุกๆไปเลยนะครับ
เหมือนกันเลยสองบิ
อันนี้สี่ไข่เหรอ
ใช่
สามไข่
ดูต้มต้มไข่มันสุกกว่านี้ได้อีก
ไป
เออ ถ้าไม่สุกถ้าต้มไม่สุกมากมันจะเละ มาชิม
ลองนวลชิม ได้ยินสัญญาณมาว่าโอเคละ น้องมีดวันนี้ก็จะพูดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าร่างกายไม่ค่อยดีนะช่วงนี้นะ
ของตัวเองราดไปเลยไหม
แยกก็แล้วค่ะ
แยกน้ำเนาะ
ค่ะ
ของคุณแม่400 บาทนะคะ
ไม่เอาหัวหอมนะคะ
จ้า
ค่ะ
ใส่แต่มะม่วงมา2 กล่องกล่องเล็ก1กล่องใหญ่1
ใช่ กับยำ
เผ็ดน้อยเนาะ
ค่ะ
เผ็ดหยุมหยิม
เผ็ดยุ่มยิ้ม
ก็ยังเผ็ดอยู่
<laughs> อนุบาลอนุบาลอนุบาล
<laughs> ได้
ไม่เผ็ดหรอก
มีแบงค์ร้อยไหม
ไม่มี
พอไหม
ไม่เหลือไม่มีแบงค์ร้อย
พอร้อยหนึ่ง
โดนฝนเยอะน้องบีทเลยไม่ค่อยสบาย
ใช่
คุณหมอว่าไง
เป็นเอด
<laughs>
อ๋อไม่ต้องแบบ
เห็น
กล่องเล็กหนึ่งกล่องใหญ่หนึ่งไม่ใส่หอมนะ
ไม่หอมนะครับ
จ๋า ไปสนามบอลใช่ไหมคะ อ่า ขี่ตรงไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายแล้วก็เจอวงเวียนเปล่าอยู่ตรงนี้นะจะเจอวงเวียนเรือใบก่อน แล้วก็ไปเจอวงเวียนวงเขาตอบคำถามประมาณ29คนนะ เขารู้เลยว่าสามทาง เจอไหมถ้าสวนหลวงรอเก้ามันอาจจะไม่ค่อยเจอมันชื่ออะไรวะ สระว่ายน้ำ search ชลบุรีสเตเดียมมาโผล่ตรงนี้
เหรอ
งงมาก
ปักหมุดไม่ถูกกันเลย นี่มาปิดท้ายที่ชุดนี้เลยนะ เมนูได้เลยครับ
ใช่อันนี้ป่ะคะมันใช่อันนี้ป่ะ
เขาแข่งของ ใช่อันนี้แหละ
เจอป่ะคะ เจอไหมคะ
มีอะไรที่ไม่มีไหม ยำไข่ปูปลาร้าเผ็ดมาก
อันนี้ก็จะเป็นยำสี่ไข่นะครับ
วันนี้มีญี่ปุ่นมานั่งจกข้าวตรงนี้แหละรอแกสงสารแกมากเลย
หนูขอสแกน QR code
ไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหมตัวเองตรงนี้ เกี่ยวก็นะ ไม่ใช่คุณจะไปไหนเขาบอก
เท่าไหร่
ของตัวเอง450แซลมอนหมดแล้วนะ
ต่อด้วยยำแซลมอนนะ
ขอบคุณค่ะ
แซลมอนหมดพอดีนะชุดสุดท้าย
ขายตรงนี้ประจำใช่ไหมคะ
ประจำเลย
ถ้าหลังทุ่มหนึ่งไปดูชายทะเล
อ๋อ
มีแซลมอนไหม หมดแล้วได้ดูผิดนะ
แซลมอนหมดแล้วนะครับ
แยกน้ำเนาะ
จ้ะ
นี่มองไปให้หมดเลยแม่ค้าไม่ชอบแซลมอน <laughs> นี่
เนี่ยจะได้ซื้อใหม่ มาสิ แยก
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะน้องบิ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ